ภาพสวยเปล่า
อืม
ทักทายทักทายครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลภาพสวยเปล่า
Hello everyone.
ยังไม่ได้ไปเลยครับ
อ๋อเฮียทำงานเนาะ
Give me your heart. นี่อะไรครับ ภาพสวยเปล่า exhibition แต่ว่าจริงๆงานแบบ งานผิวแบบนี้ไม่ต้องห่วงเขาคงไปรีทัชให้เราแบบ
ใช่ ด้วย
ซะสุดเลยพอ
เขาต้องทำอะฮะเพราะว่า มันจะได้แบบดีอ่ะ
อืม
ชมพู่ส่งเบอร์ตามมาให้ครับเฮีย อ๋อ
Hi
อุ๊ยไลท์เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่าทำงานกันอยู่ เจือนนะครับ
เจือนฮะบนขอบ หนักแล้วยังหนักหน้ายัง
หนักหน้าเลยครับ
เอาละเอาละ
เอาละเอาละครับท่านผู้ชม มีความ ชุ่มน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับงานโอป้า
งานโอป้าสรัง
โอเคหลับตาครับ อือฮึ
อือหือ
น่ารักว่า
โอ้ครับท่านผู้ชมตรงครับ
ไหน
ไม่เนื้อเลย
ได้แล้ว
อีกกี่ซีนะไม่รู้
ไม่เยอะแล้ว
ฉี่ก่อน รอหน่อยนะครับ
นะ รอ
มาว้าว พอมาฉี่ มองว้าว อ้าว พอมาฉี่ เอาละครับ พาไปฉี่เหรอ ครับปวดฉี่ ไปเราไปถ่ายงานกัน ได้ครับ อะไรอ่ะทำครับ
ล้านหนึ่ง
แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากม้าขาวนี่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็คือเหมือนพี่เป๊กกำลังจะแบบว่าออกไปหาแฟนคลับอยู่ข้างหน้าแล้ว คือมีแฟนคลับนั่งอยู่ข้างหน้าแน่นอนก้มหน้าก่อนเท่ๆ เดินมาจนถึงตรงนี้ปุ๊บผ่านเสานี้เงยหน้าขึ้นมา ไม่ต้องมองกล้องค่ะ เงยหน้าขึ้นมาก็เขาจะถอยไป มาปุ๊บให้ม่านบังหน้าก่อน เสร็จแล้วปุ๊บเปิดปึ้มมองไปตรงกลาง อ้าว ไม่มีคน
อืม
แล้วก็หันขวับมาทางขวาเลย จะมีหุ่นนั่งอยู่ประมาณว่าเฮ้ยแม่งเป็นหุ่นแต่ไม่เป็นคน แล้วปุ๊บเหมือนเห็นอุ้ยวิ่งออกประตูนั้นไปแวบๆเหมือนมีคนวิ่งหลบไปคนหนึ่งนะคะ ก็คือเปิดม่านมาปุ๊บตรงกลาง
ครับ
ปุ๊บหุ่นเฮ้ยใครวิ่งไปแวบแค่นั้นจ้ะ
โอเค
จ้า
เดี๋ยวไป acting ก่อนครับ ลองดู บาย สวัสดีครับ